สวัสดีครั้งตอนกลางคืนของวันที่ 25 สิงหานะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆจะ 4 ทุ่มแล้วนะ วันนี้ก็มาอัปเดตตลาดกันนะ หลังจากวันศุกร์ที่ปิดตลาดกันไป ก็เซ็ตวันศุกร์ก็ปิดไปที่ 1,354.87 จุดนะ บวกขึ้นมา 13.84 จุดนะ บวกขึ้นมา 1.0503% ก็คืนนี้ก็มาดูไอตัว top gainer กันนะ ว่ากลุ่ม top gainer เนี่ยมีตัวไหนบ้าง ก็ตัวที่ 1 เลยคือ New นะ New คือปิด ceiling ที่ 0.02 นะ บวกขึ้นมา 0.01 ก็บวกมา 100% ตัวที่ 2 คือ CIG CIG ก็ปิดที่ 0.04 บวกขึ้นมา 0.01 จุด บวกขึ้นมา 33.33% ตัวที่ 3 คือ Nation Nation ปิด 0.04 บวกขึ้นมา 0.01 บวก 33.33% ตัวที่ 4 คือ SCAP SCAP ก็คือปิด ceiling 2.38 บวก 0.56 บวกขึ้นมา 30.77% ตัวที่ 5 คือ MICRO MICRO ปิด 1.28 บวกขึ้นมา 29 สตางค์ บวก 29.29% แล้วก็ตัวที่ 6 เนี่ยก็ EA ปิดที่ 7.55 บวกขึ้นมา 1 บาท 60 สตางค์ บวกขึ้นมา 26.89% ก็อย่างที่กลุ่ม Top Gainer ขอดูเฉพาะหุ้นที่มีราคามากกว่า 20 สตางค์ขึ้นไปนะ ก็ไปตัวแรกเลยคือ SCAP ตัวแรกคือ SCAP SCAP นะ ก็คือชื่อเต็มเขาก็คือศรีสวัสดิ์ Capital 1969 คือศรีสวัสดิ์ตัวนี้ก็คือปิดที่2บาท38 สตางค์ บวกขึ้นมา58 56 สตางค์ บวกขึ้นมา 30.77% คิดเป็น PE นะตอนนี้คืออยู่ที่ 29.80 เท่านะ Price per book อยู่ที่ 1.57 เท่า ส่วน yield ก็อยู่ประมาณ 0.09% นั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูกราฟของ SCAP กัน SCAP ก็เคยติด Top Gainer มาแล้วด้วยนะแล้วเราก็เคยดูกันไปแล้วตอนช่วงที่อยู่ประมาณแถว 1.1 กว่าๆนะ ตอนนี้ก็มาถึง2บาท38 สตางค์ก็อยู่ตรงบริเวณฟิโบนัชชี 361.8%นั่นเองนะ คือกราฟของตัวนี้ก็ถ้าไม่หลุดบริเวณ2บาท30 ตังค์ก็มีลุ้นไป test ทดสอบ 2.44 หากยืนได้ก็ลุ้นต่อ target ถัดไปคือ 2.66 นะ แต่ถ้าหลุด 2.3 ใครมีอยู่ก็อาจจะ stop loss กันก่อนก็ได้ แต่ถ้ายังยืนเหนือ 2.30 ได้ก็มีลุ้นไปต่อได้ แต่ถ้าหลุด stop loss นะ โอเค ตัวถัดมาคือ MICRO MICRO ปิดที่1บาท28 สตางค์บวกมา 29 สตางค์บวกขึ้นมา 0.29%คิดเป็น PE ก็คือยัง 0.00 อยู่ก็คือยังหาค่า PE ไม่ได้ Price per book ก็อยู่ที่ 60 0.65 Dividend yield ก็คือยังไม่มีแสดงว่าตัวนี้ยังขาดทุนอยู่นะ งบยังขาดทุน อ่ะ เดี๋ยวไปดูกราฟไมโครกัน กราฟไมโครตอนนี้ก็คือปิดเหนือ 1.25 ก็มีลุ้นไปต่อ ถ้าไม่หลุด 1.25 ก็มีลุ้นไปต่อ Target ก็ 1.33 1.39 นะ แล้วถ้ายืนทะลุ 1.39 ไปได้ก็ Target ถัดไปก็แถว 1 บาท 52 สตางค์โดยประมาณนะ แต่หากหลุด 1.25 ใครมีอยู่ก็ควร stop loss นะ แต่ถ้ายืนเหนือ 1.25 บาทได้ก็อยากจะลุ้นถือก็ถือไปนะ ก็แล้วแต่เลย ก็คือไปได้ถ้ายืนเหนือ 1.25 แต่ถ้าหลุดควรจะ stop loss นะ โอเค ไปต่อที่ตัวถัดไป ตัวถัดไปก็คือ EA นะ ก็คุยกันมาหลายวันแล้วของ EA ก็ติดtop gainer อีกแล้ว ตอนนี้ก็ติดอยู่ที่ราคา7บาท55 บวกขึ้นมา 1.6 บาท บวกขึ้นมา 26.89% ตอนนี้เป็น PE อยู่ที่ 6.15 เท่า Price per book อยู่ 0.73 ส่วน Dividend Yield ตอนนี้ก็อยู่ที่ 3.97 นะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟของ EA กันว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง